สวัสดีค่ะ เมญ่ารวิสรานะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ส่งคำถามเข้ามาถามเมญ่านะคะ เดี๋ยวจะทยอยทำให้นะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ร่วม enjoy กับคำตอบของเมญ่าในวันนี้นะคะ มาค่ะ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่เมญ่าเนี่ยกลายเป็น Empower Woman
จุดเริ่มต้นมันเกิดจากการที่เราติดลบไง พอคนเราทุกคนน่ะเราติดลบใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีประสบการณ์ชีวิต พอเรามีเรื่องราวในชีวิตเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะ เราสามารถแชร์ให้คนอื่นฟังได้ นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะส่งต่อคุณค่าประสบการณ์ และก็เรื่องราวดีๆในชีวิตของเราอะให้กับคนอื่นๆค่ะ
ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีคนมาบอกพี่เมญ่าว่า สิ่งที่พี่เมญ่าทำเนี่ยมันดูไร้สาระปัญญาอ่อนหิวแสงหรอ พี่เมญ่ารับมือยังไง
ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะคะว่าเราต้องตอบเขาไปก่อนว่าเธอเราหิวแสง การที่เราหิวแสงเนี่ยมันเกิดจากผลลัพธ์ว่าเวลาที่เรามีแสงอยู่กับตัวเนี่ยมันสามารถทำให้ตัวเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ และการที่เรามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยเราจะไปต่อยอดอย่างไรมากกว่า เราไม่ได้ขอร้องให้เราว่าจะต้องมารอว่าเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้เธอดูไม่เมญ่านะคะ บอกเลยว่าแสงที่เมญ่าได้มา เมญ่าจะให้แสงเนี้ยส่องไปถึงอีกหลายๆคนเท่าที่เมญ่าจะทำได้ค่ะ
พี่เมญ่ามีความคิดเห็นยังไงกับคำว่านางงามคะ
เอ่อโดยส่วนตัวคำว่านางงามอ่ะเราเรามองถึงคุณค่าของผู้หญิงคนหนึ่งคุณค่าในการกระทำของผู้หญิงคนนั้นและที่สำคัญที่สุดก็คือการกระทำของเขาจะต้องเป็นนางงามโดยสมบูรณ์แบบสำหรับพี่แล้วคำว่านางงามคือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีคุณค่าที่จะทำให้โลกนี้เกิดแรงบันดาลใจที่จะเป็นอย่างผู้หญิงคนนี้อย่างมากมายค่ะ
พี่เมญ่าอายุเท่าไหร่คะ แล้วคิดที่จะประกวดมิสทิฟฟานี่ไหมคะ
อายุนี่ไม่ขอตอบนะคะ อันนี้พูดจริงๆอายุไม่ขอตอบ แต่จะบอกว่าไม่คิดที่จะประกวดมิสทิฟฟานี่ ไม่ใช่ว่าเวทีมิสทิฟฟานี่ไม่เหมาะสำหรับเรานะคะ แต่เราอายุเกินแล้ว ขอตอบแบบนี้ค่ะ
พี่เมญ่ามีความคิดเห็นยังไงกับการศึกษาไทยตอนนี้คะ
ไม่ว่าคุณจะเรียนจบปริญญาตรีมหกหรือมห้าหรือไม่จบอะไรเลย แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วอ่ะ การศึกษาไม่ได้วัดผลความสำเร็จของคนการศึกษาเป็นเพียงแค่ใบประกาศหนึ่งใบ ความสำเร็จของคนวัดจากที่ตัวเราค่ะ ไม่ใช่การศึกษา อย่าไปโฟกัสว่าการศึกษามันดีหรือมันไม่ดี
รับปรึกษาปัญหาจิตไหมคะ
เอาจริงๆทุกวันนี้ก็เหมือนรับปรึกษาปัญหาจิตนะ มีเคสนึงถามว่าพี่เมญ่าจะหนูจะฆ่าตัวตายเพราะว่าแบบนี้แบบนี้แล้วบอกว่าสู้สิ เฮ้ยสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันต้องเริ่มจากตัวเราสิ่งที่เมญ่าทำได้อะมันเป็นเพียงแค่การให้กำลังใจ แต่สิ่งที่จะทำให้เขาสู้ต่อไป หรือไม่สู้ต่อไปอ่ะ มันขึ้นอยู่กับเธอนะ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เมญ่า เข้าใจเนาะ